วันนี้ถึงเวลาแล้วที่น้องนะครับนะน้องอะมิโนบำรุงดอกและบำรุงผลของเราจะสายแสงพี่น้องเกษตรกรนะฮะวันนี้ถึงเวลาแล้วที่จะฉายแสงพี่น้องเกษตรกรนะฮะทำไมครับทำไมนะฮะวันนี้เมื่อเช้าเกิดอะไรขึ้นครับ เมื่อเช้าหลายพื้นที่เกิดไงขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นฝนตกนะฮะฝนตกกันเมื่อเช้าเนี่ย เนาะ หลายพื้นที่ฝนตกกันเยอะพี่น้องเกษตรกรเยอะนะครับนะฝนตกเยอะมากพี่น้องเกษตรกรเพราะฉะนั้นนะครับ ฝั่งหลายๆพื้นที่เราเจอกับสภาวะหนึ่งนั่นคือนอกจากฝนตกแล้ว เราเจอกับสภาวะฟ้าปิด นะครับ ฟ้ามันปิดนะฮะ ฟ้าปิด พอฟ้ามันปิดเนี่ยพี่น้องเกษตรกรฟ้าปิดมากี่วันแล้วครับ2 วันแล้วเนาะ นะอย่างผมเตือนเมื่อวานพี่น้องเกษตรกรเรื่องของอาการฟ้าปิดเนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่จะส่งผลกระทบ กับนะฮะคนปลูกทุเรียนโดยตรง พี่น้องเกษตรกร วันนี้ถึงเวลาแล้วพี่น้องเกษตรกรนะฮะที่นะครับน้องอะมิโนนะครับนะน้องอะมิโนบำรุงดอก และน้องอะมิโนบำรุงผลของเราจะสายแสงพี่น้องเกษตรกรนะฮะวันนี้พี่น้องเกษตรกรนะครับนะหมายความว่ายังไงครับอย่างผมเตือนพี่น้องเกษตรกรเป็นประจำนะครับนะทุกๆปีนะครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยู่ในช่วงสภาวะของการทำดอก แล้วนะครับแล้วนะเกิดฟ้าปิดฟ้าไม่เปิดนะครับมันมืดมันคึมมันอึมมันหึมมันหึมแต่ไม่น้อยก่อนมันอึมครึม ฟ้ามันมืดมันอึมครึม นะครับหรือฝนมันตกพี่น้องเกษตรกรสิ่งที่เราต้องจัดการโดยด่วนๆก็คืออะไรครับการเติมอาหารให้ทัน นะฮะทุกปีนะผมจะพูดอย่างนี้ทุกปีนะก่อนนั่นคือการเติมอาหารให้ทัน นะครับ ถ้าต้องเติมอาหารให้ทัน แล้วเติมอาหารทันยังไงพี่น้องเกษตรกรสิ่งที่ช่วยท่านได้ นั่นคืออะมิโนบำรุงดอกของเรานั่นเองพี่น้องเกษตรกรนะครับนะอะมิโนบำรุงดอกครับ ตัวนี้ครับฉีดปุ๊บกินปั๊บอิ่มเลยพี่น้องเกษตรกร <laughs> นะฮะตัวนี้นะครับนะฮะผมจะอธิบายพี่น้องเกษตรกรอย่างนี้นะฮะทุกๆปีเราจะบอกว่าในให้นะครับพี่น้องเกษตรกรเตรียมสูตร3สูตร4ให้พร้อมฉีดให้ทันบางท่านบอกว่าผมเพิ่งฉีดสูตร3 4ไปเมื่อวานเอง แล้ววันนี้ฝนมันตก นะครับหรือผมเพิ่งฉีดไปเมื่อ2 วันเองพี่นุนะครับพอดีฝนมันตกผมทำยังไงดี ถ้าท่านไม่อยากฉีดสูตร3สูตร4เพราะกลัวว่ายามันจะโอเวอร์โดสใช่ไหมครับเนาะให้ท่านเอานะครับอะมิโนบำรุงดอกนะครับนะฉีดพ่นขึ้นใบได้เลยนะครับฉีดพ่นได้เลยพี่น้องเกษตรกรเพื่อกระตุ้น นะครับเพราะผมจะเรียนพี่น้องเกษตรกรไปแล้วนะครับว่าเหตุผลหลักของที่ทุเรียนของเราเกิดอาการแตกใบอ่อนนั้นมันเกิดจากอะไรนะครับนะผมจะพูดเป็นประจำเลยเนาะว่า1ก็คือเรื่องของการขาดสารอาหาร2ก็คืออาหารมันเกินนะฮะ3ก็คือปัญหาสภาวะไนโตรเจนที่มันสูงเนาะเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรครับ นะฮะทีเนี้ยพอฝนมันตกหรือฟ้ามันปิดอย่างเงี้ย นะครับการสังเคราะห์แสงของทุเรียนเนี่ยมันจะไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้ พอใบมันสังเคราะห์แสงไม่ได้พี่น้องเกษตรกรเกิดอะไรขึ้นครับ มันก็จำเป็นที่ต้องดึงอาหารกลับมาเลี้ยงที่ใบพี่น้องเกษตรกรทำให้ดอกของท่านมันฝ่อทำให้ดอกของท่านมันแดงทำให้ดอกของท่านมันร่วง นะครับและทำการผลิใบอ่อน ใบใหม่ออกมานะครับโดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยการติดดอกทุเรียนของหลายท่านเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงหน้าชื่นตาบาน นะครับไม่ใช่ทุเรียนบานนะพี่น้องกรหน้าเราเนี่ยกำลังบานเลยฮะโอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว สักพักหนึ่งอ้าวบิ๊กนุมันแหลมเป็นใบหมดเลย นะครับ มันแหลมออกมาหมดเลยนะครับนั่นแหละพี่น้องเกษตรกรเนาะเอาอะมิโนนะครับนะบำรุงดอกของเราไปฉีดพี่น้องเกษตรกร ฉีดที่ไหนครับฉีดที่ใบ ฉีดกิ่งได้ไหมฉีดไปเถอะ <laughs> ได้หมด นะครับ